โอ้พี่น้องมาผิดทางครับ ดีละเอามอไซค์มา คันเอารถยนต์มาน่ะออกบ่ได้เลยนะครับนี่ ครับสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ให้เบิ่งบรรยากาศก่อนนะครับเด้อ บรรยากาศทุ่งนา มื้อนี้สิพามาเบิ่ง อ่าสวนของลุงกับป้าครับเพิ่นออกมาอยู่นา ออกมาอยู่นาได้หลายปีแล้วล่ะเพิ่นก็ มาทำการเกษตรตอนนี้เพิ่นปลูกบักมะระนะครับเด้อ สิพาไปเบิ่งสวนบักมะระเพิ่นแต่ตอนนี้ที่ให้เบิ่งบรรยากาศรอบข้างนะครับ บรรยากาศดีครับ เป็นตาอยู่แฮงเนาะครับพี่น้อง เก็บไปแล้วส่วนหนึ่งเตรียมแพ็คแล้วครับนี่
แจกแล้ว
เตรียมแพ็คแล้วครับ
แล้ว
อันนี้คือดีแม่งคนแพ็คเนาะ
นี่นี่ถุงถุงหนึ่งถุงหนึ่ง
เจ้าของสวนครับ ป้ากับลุง ออกมาอยู่นะคือที่พวกเขาบ้านแล้วเนาะ
บ่เราโควิด
นี่ถุง
เออโควิดเขาบ้านวุ่นวาย
ถุงหนึ่งถุงละห้า
ถุงนี่ถุงละ
ห้าโล
ห้าโล
หาโล
ถุงละร้อย
ขนาดนี้คือขนาดใส่งามเนาะครับ
อืม
ร้อยหนึ่ง
อืม
ครับใส่ง้อกับห้าสิบบาท แต่ว่าตอนนี้ใส่ง้อออเดอร์บ่ทันมีเนาะ
เอาตรงนี้
ครับ
บ่มีบ่มี
โอ้ นี่มันนี่งอนี่คัดไว้
อันนี้คัดแยกนะครับอันนี้คือคืองอแต่งอมันก็งามอยู่เลยล่ะ
นี่ละงอ
งอเบิ่งแล้วมันก็บ่แตกต่างกับตรงปานใด <laughs> แต่ราคามันแตกต่างกันนะครับ
ใช่แต่แต่ก็มันงอเนาะนี่มันงอเออ
ครับมันงอ มันงอ งอหน่วยใหญ่ปริมาณส่ำกันครับ
เห็นบ่งอ
เอา สำหรับแม่ค้าเด้อเดี๋ยวสิมีเบอร์โทรไว้ข้างล่างนี่แหละ
<laughs>
คือว่า
โอ้ยคนไหนงะ
บ่ทันอยู่แม่นบ่โอ้ <laughs> ก็แม่ค้าเกินแล้ว
บ่ทัน ขามันเกินแล้วได้นี่
แม่ค้าเกินแล้ว ครับครับ
รับออเดอร์บ่ได้แล้ว
ครับรับออเดอร์บ่ได้แล้วครับช่วงนี้
เพราะว่า
อืม ว่าจะปลูกเนาะว่าจะหมากเนาะได้ขายรถ ก่อนอื่นก็ขออภัยพี่น้องด้วยครับเด้อถ้าภาพและเสียงมันบ่ค่อยดีปานใดเด้อครับ เพราะว่าการถ่ายในสวนบักมะระนี่เนาะครับเนาะ มันสิมีแสงเล็ดลอดแสงส่องลงมาหลายครับเป็นจุดๆๆสีขาวเต็มเลยครับ มันได้เฮ็ดให้เราตาลายได้นะครับพี่น้อง แล้วซึ่งช่วงหน้านี้มันเป็นหน้าฝนครับมันก็สิมีแดดออกแดดบดแน่จักหน่อยครับพี่น้องมีปัญหาในการ ถ่ายแน่จักหน่อยนะครับเด้อ จากการสอบถามจากเจ้าของสวนนะครับพี่น้อง การปลูกนะครับ เริ่มต้นการปลูกโดยการไถพรวนดินครับแล้วก็ยกร่องปักเสาไม้ไผ่ ขึงลวดขึงตะข่ายครับ วางสปริงเกอร์แล้วก็ปูผ้ายางกันหญ้ากันวัชพืชครับ ระยะเวลาในการปลูกเนี่ยสี่สิบมื้อ อ่าเก็บผลผลิตไปเรื่อยก็สามเดือนนะครับพี่น้อง หรือว่าจนกว่ามันสิหมดพู้นล่ะเนาะ การดูแลรักษาครับบักมะระนี่มันมักน้ำนะครับพี่น้อง ให้รดน้ำให้ชุ่มอยู่ตลอดเวลา ใส่ปุ๋ยบำรุงดิน ป้องกันแมลง แมลงวันทอง ป้องกันเชื้อรา แล้วก็กำจัดวัชพืชนะครับเด้อ ส่วนการตลาดพี่น้องก็ขึ้นอยู่กับ ช่วงจังหวะแหละครับ จังหวะใดราคาดีมันก็สิได้ครับ แล้วก็ขึ้นอยู่กับโชคลาภโชคมานของเฮานำเด้อครับเด้อ นี่ครับพี่น้องเอ้ยแปลงมะระ ของลุงกับป้าเพิ่นออกมาอยู่นาหลายปีแล้ว อยู่มาอยู่จากปีแล้วครับ
สามปีนี่
สามปีนี่ครับ ผมจิบถ่ายท้ายให้เบิ่งบรรยากาศรวมๆนะครับ ในสวนเพิ่นบรรยากาศในสวนนี่สวยงามมากเลยครับร่มรื่น เห็นบ่ครับพี่น้อง ย่างเข้ามาในสวนนี่เป็นรูปแบบนี้ อันนี้ก็ทั้งข้าง สวนนี่ประมาณ
อะไรน้อยๆ
ไร่กว่าๆครับ ตอนนี้ก็กำลังเก็บผลผลิตนะครับ
นี่ผู้มันเก็บมานี่
ครับ
อันนี้ของไว้หรอ
อันนี้ผู้ผู้เพิ่นเก็บครับ โอ้เขาเขาเลือกเอาต้นหน่วยใหญ่นะครับเห็นบ่
แม่น
คันหน่วยน้อยนี่มันมันบ่ทันแก่บ่เลยว่า
บ่ทันได้
มันบ่ทันได้ขนาดเนาะครับ นี่ครับพี่น้อง เบิ่งครับ มันงามแต่ได้ครับ อู้จะเป็นงามส่วนก็งามครับบรรยากาศมันร่มรื่นมันเป็นตาอยู่นะครับ มาอยู่นะเนี่ยเนาะบ่ต้องเข้าบ้านนะครับเนาะ เขาเข้าแล้วบ้าน บ่ได้เข้าแล้ว เฮ็ดเข่งจากโลครับนี่
มัน
เดี๋ยวว่า
ประมาณห้าโลโอ้นี่ห้าถุง
หาถุงเอาเขาเขาแพ็คใส่ถุงอีกทีนึงเนาะ
ครับครับ
แพ็คใส่ถุงอีกทีนึง อืม
ถุงถุงก็บาท
ถุงละ
เอาได้ล่ะ ผมบ่ฮู้คือกันเด้อ <laughs> ขณะที่ตัด
ครับ <laughs> แต่ก็มีพอขาดมานะจากน้อยเนาะ
ครับครับ
มื้อนี้อันจากถุงครับมื้อนี้
เดี๋ยวเขาสั่งร้อยพุ่นละแต่ว่าสตาร์ทถึงบ่
สั่งจากถุง สั่งร้อยถุง อืมครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างเบิ่งหมากสดๆมันนะครับเดิมหมากที่ หอยตกต้นลงมาเนี่ยครับพี่น้อง นี่ครับ พี่น้องที่สังเกตได้ว่ามันมีเส้นลวดนะครับนี่เอ้ยเส้น เส้นเสือกไนล่อนครับ เสือกไนล่อนครับเพิ่น นี่ครับ เสือกไนล่อนเพิ่นที่เป็นการเฮ็ดเป็นข้างมันนะครับ ส่วน อ่าพวก จังซี่ครับ
คาย
ตาข่ายนี่เพิ่นบ่ได้ใส่ อันอีหยังล่ะเขาเอิ้น ไม้ไผ่ที่ว่าเป็น
ข้างคือ
เป็นข้างแม่นบ่เป็นข้างแต่เพิ่นใส่แบบลวดแทน
คาย
จะเป็นตะข่ายครับตะข่ายสำเร็จรูปด้วยเนาะตัวนี้
คายเป็นรูป
ตะข่ายสำเร็จรูปนะครับ ก็ใส่ แนวใหม่ล่ะครับ เกษตรกรยุคใหม่ครับ นี่ครับบักมะระน้อยๆตอนนี้ซ้ำนี่บ่ทันได้เก็บพี่น้อง เก็บบ่ทันได้ ให้มันได้ขนาดก่อน การดูแลควบคุมวัชพืชด้วยหญ้าครับ เพิ่นก็เฮ็ดแบบนี้ครับเอาผ้าดำมาคลุมเพื่อปิดหญ้าไว้ ปิดหญ้าไว้การปลูกเพิ่นก็ ปลูกยกล่องครับยกล่องขึ้น เพราะให้น้ำท่วมสิพาพี่น้องย่างเบิ่งเรื่อยๆนะครับเด้อ สวนบกมะระ เข้ามาร่มรื่นครับพี่น้อง ร่มรื่น อันนี้สิไว้แล้วบ่ครับ
มันสิวายแล้วมันได้สองเดือนแล้วดิ
แม่นแม่น
อืมได้สองเดือนแล้ว
อืมแต่ว่า
ถ้าเป็นบ่ไว้นี่สิหนักกว่านี้เลยเนาะสิ
หน่วยมันสิงาม
ยาว
โดก
หน่วย
กากซากเลยเนาะครับพี่น้อง
เลย
หน่วยยาวใหญ่
อืม
อันนี้มัน กลางแล้วมันสิอันแล้ว
อัน มาอยู่นากับอยู่บ้านอันใดม่วนกว่ากันนี่
โอ้ยอยู่หน้าแล้วเนาะบรรยากาศมันร่มรื่นเป็นตาอยู่
บรรยากาศร่มรื่นดีกว่านะครับ
โอ้ยเปิดเพลงฟังม่วนพร้อม
เปิดเพลงฟังมีไผว่าอย่างพร้อม
บ่มีไผว่าหยังพร้อม
<laughs> ม่วน
มื้อนี้กะว่าสิเก็บร้อยถุง
ร้อยถุงนี่ถ้าคิดเป็นเงินก็คือ มื้อหนึ่ง
มื้อหนึ่ง
เอา เนาะ สบายสบายแล้ว <laughs> มื้อหนึ่งนี่ <laughs> ดีกว่าอยู่บ้านมันเนี่ยปลูกอยู่นอนอยู่นะม่วนกว่านะครับเนาะ
แม่น แม่น
อันนี้ว่ามื้อหนึ่งนี่บ่แม่นรอบเดียวเด้เนาะมันหลายรอบเลย
บ่ บะสองมื้อก็เก็บอีก
บะสองมือเก็บเลยโอ้
ให้เริ่มเลยเก็บผลผลิตแล้วก็บาสองมื้อเก็บสองมื้อเก็บ
ครับ
อันช่วงออกใหม่ๆนี่มันต้องบามื้อหนึ่ง
อืมอืมอืม
บามื้อหนึ่งก็เก็บ
ครับ บะมือหนึ่งก็เก็บ
แม่น
ครับนี่คือร่องกลางครับพี่น้อง ยาวลมลื่นเป็นตะยูแต่เช้าครับเป็นตา มาเที่ยวเล่นมาพักผ่อนนะครับ พี่น้องครับอันนี้ก็เป็นวิธีการเก็บผลผลิตนะครับ การตัดบักมะระ ก็คือใส่กรรไกรนี่แหละครับตัดเอาโลด หน่วยใดมันใหญ่เพิ่นก็ตัดครับ
ตามขนาด
ที่จะขนาด มือนี่ร้อยโลเนาะ โอ้
ร้อยถุงร้อยถุง
ร้อยถุงร้อยถุงมันร้อยโล ถุงละห้าโลบอก
ถุงละห้าโลครับ
ถุงละห้าโลก็คือห้าร้อยโลครับ บรรยากาศฝนตกแล้วครับมันสิมืดแน่แจ้งแน่ครับแดดออกแน่บ่แดดออกแน่ครับพี่น้อง แต่ว่าก็ให้เห็นบรรยากาศของการเก็บผลผลิตแหละครับ ครับแสงขึ้นจักหน่อยเนาะ แดดบด <laughs> อืม ครับ นี่แหละครับวิธีขั้นตอนการอ่าเก็บไปขายกับจังซี่แหละครับพี่น้อง ครับ ตั้งแต่มือปลูกฮอด จากลงดินขึ้นมากับสี่สิบมือสี่สิบมือเก็บผลผลิต
สิบ สิบมีด
ครับ
ประมาณสิบมีด
คือคือปลูกปลูกสี่สิบมือนี่เก็บได้สามเดือน
สามเดือน
มันก็คุ้มดีครับไอ้นั่น
มันก็พออยู่ได้ถือว่าอันนี้อยู่อันนี้ก็อันนี้อยู่
เออ <laughs> ครับ
มันก็พออยู่ได้แล้ว
มันก็โอ้มันก็ได้หลายครับได้หลาย
เดี๋ยวแต่ลงทุนตอนแรกมันสิลงทุนสูงแน่
รอบแรกเนาะ
รอบลงทุนตอนแรกนี่
รอบแรกก็ต้องลงทุนสูงแหละครับ
ใช้ก็จ้างเขาไถ แล้วก็ซื้อไม้ไผ่ซื้อจ้างซื้อลวดซื้ออันเสือก
ครับ
ลงทุนอีกก็ประมาณ สามหมื่นกว่าเกือบสี่หมื่น
สามหมื่นสี่หมื่นอยู่ในนี่นะครับ
ลงทุน
ครับลงทุนรอบแรกเนาะ
ครับสายผ่าอันนี้อีกมันหลายอย่าง
ครับเดินท่อน้ำท่อสปริงเกอร์ แต่ว่ามันก็คุ้มอะผมว่า
เฮ็ดเทื่อนึงนี่เราปลูกได้ประมาณปลูกได้ประมาณสี่เทื่อสามเทื่อสี่เทื่อ
ปลูก บัดทีนี้ ขั้นตอนถือว่ามันมันครบมันหมดอายุแล้ว เฮา เฮาสิเฮ็ดจั่งใดครับคือว่าปลูกต่อเฮาต้องมาไถหรือว่ามาพรวนดินนำร่องมันครับ
บ่
ยามเฮาสิปลูกต่อแหมเฮาเฮ็ดจั่งใด ก็คือขุด เสียมขุดปลูกเลยบ่ครับ
ตัวนี้ก็คือก่อนเขาก็ เอาแต่เครือมันออกมันบ่เขาก็
อ๋อ
ขุดบ่องหาสิปลูกเขาก็ขุดเป็นหลุม
โอ้เอาแต่เครือออกเครือนี่ปล่อยให้แห้งเลยบ่หรือว่าเฮาเฮาลอกออก
บ่ต้องเอาออกลอกออกหมดเลยครับ
อืม
หั่นเอาไว้จังซี่มันก็สิเป็นเชื้อรา ใบแห้งนี่
อืมครับเอาไว้เป็นเชื้อรา
ใบแห้ง ใบแห้งเป็นเชื้อรา
ใบแห้ง ก็คือยามเฮาเลิกปลูกเฮาก็รื้อออกหมดนะ
ลอกหมด
อ่าตัดแล้วก็รื้อออกให้หมด
ลอกหมด
ปลูกอีกสี่สิบมื้อเก็บอีกสามเดือนครับ สามเดือนก็คือเก้าสิบวัน โอ้มันได้เป็นหยังล่ะเนาะเป็นเชื้อราเนาะ
เป็นเชื้อราเป็นเชื้อราแล้วก็มันบ่สวยใบแห้งมัน
คันสมมุติว่าใบแห้งใบหยังมัน มันมาถูกต้นนะครับเนาะถูกหมากมันเนาะถูกหน่วยมันมันจะเป็นเชื้อรา
เป็นเชื้อรา
ครับ
มันบ่สวย
ครับ
เวลามันมันบ่ลนตัวนี้มันบ่แก่
อันนี้มันมันไว้แน่แล้วเนาะ
ครับมันเริ่มตากแล้ว
คันบ่ไว้เนี่ยไว้
สิย้อนเป็นแถวเลยเนาะ
นี่คนเก็บครับ เก็บล้อครับมื้อนี้มื้อนี้ร้อยถุง เก็บไปแล้วก็ที่ไปนั่งแพ็คถุงนะครับเนาะแม่นบ่
ครับครับ ไปแพ็กอีก
แพ็คถุงนี่เฮาสั่งกิโลบ่ครับ
ครับครับสามกิโลครับ
ต้องสั่งกิโลพร้อมเนาะ
ครับ
บ่แม่นว่านับหน่วยนะว่านับแต่นับหน่วย <laughs> นับหน่วยมันก็บ่ได้กิโลเนาะ ห้าโลห้าโลนะครับ
อันนั้นเราบ่เอาลงแม่นบ่
ครับ
นี่นี่ลูกมันก็สิค้างจังซี่
โอ้ เห็นว่าพี่น้อง ลูกมันสิข้างสิถ้าสมมุติว่าเฮาบ่เอาไอ้เครือลงเนาะ
ครับน้ำตอนช่วงว่างเราก็ต้องมาจับ นี่เอาจับก็หน่วยดึงลงมา
ครับ ครับ
เออ ดึงลงมาให้มันให้มันย้อนมันหน่วยมันก็สิสวย
อืมให้มัน ให้มันหย่อน
เออคันบ่จับลงมันสิสิมันก็สิขอดสิงอมันก็สิบ่ได้
อ่ามันสิขอดมันมันบ่ยืดออกมันงาม
บ่ บ่งามมันสิขอด
ครับ
ดึงลงให้มันสวยเช้าน้ำแรงเพราะช่วงนี้เพิ่นมักน้ำ
หัวยามเช้า โอ้มักน้ำ
มักน้ำทั้งเช้าทั้งแลง
ตกเช้าตกแลง
มัก
อ่า ให้มันเปียก ให้มันชุ่มอยู่ตลอดเวลาสิเนาะ
ชุ่มตลอดบ่ให้แห้ง
อืมครับ
เพิ่นมัก เพิ่นมักน้ำแห้ง
เป็นมักน้ำ
เพิ่นมักน้ำ แห้งน้อยปั๊บใบมันสิเหี่ยวหน่วยก็สิกระทบเลย
ครับ
บ่ตึง เพิ่นมักกินน้ำหลาย
คือการลงทุนครั้งต่อไปนี่มันก็บ่คือครั้งแรกนะครับเนาะ
แม่นพอเราลงทุนไปแล้วตัวนี้ต่อไปเราก็เก็บซื้อแต่ในมาเราก็เพาะเราก็ลงเลย
คือ ครับ เพราะ
มันก็มีอยู่แล้ว
ข้างกับข้างกันเก่า
ข้างเก่า
เอาตะไคร่นี่ก็ใช้ได้ตั้งหลายปีเนาะ
ตะไคร้ก็ตะไคร้เก่า
ข้างซึ่งเป็นตะไคร่นะครับ ใช้ได้ตั้งหลายปี โอ้ มันก็เข้าท่าแล้วนี่
ลงทุนเที่ยวเดียวเลยเขาก็ปลูกสามารถปลูกได้
ปลูกได้ตลอดยาวๆเลย
สามเทื่อ
ครับ ปลูกได้สามเทื่อแล้วโลเนาะครับ
แล้วก็โละ
ตลาดนี่บ่ต้องห่วงแมันว่าว่าแต่คนเห็น
แม่นตลาดช่วงนี้ช่วงนี้ตลาดมันก็มัน มันเปิดเด้มันก็
อืม การตลาด
ราคา
สำคัญที่สุดก็คือเราปลูกแล้วต้องมีการตลาดต้องมีคนมาซื้อเนาะนี่ที่สำคัญที่สุดเลยครับ
แม่น แม่น นี่เราต้องหาคนเราต้องหาพ่อค้า
เออ
ที่ที่จะรับของเราได้
แม่น
ไปตลอดคืออันนี้มันเอาเก็บไว้ หลายมื้อบ่ได้แล้วมันต้องส่งส่งตลอด
อืม
คือเป็น
การตลาดของลุงก็คือ
อาหารสด
อันเขาไปคุยกับพ่อค้า
พ่อค้า
ผู้ใดที่มารับตลอดให้เขามาเลยเห็นบ่เออ
มา
รับตลอดเลย
ช่วงนี้ก็มีอยู่ประมาณสี่แม่ค้า
ซีแม่ค้าที่ที่มารับในสวนนี้นะครับ พี่น้องเด้อ
สี่แม่ค้าแต่ว่า
บ่ต้องห่วงครับคันปลูกได้ผลผลิตแล้วครับ ได้แน่นอน
สี่พ่อค้าแต่ว่ามีแต่ผู้สั่งผู้ละยี่สิบผู้ละสามสิบแต่สิแบ่งให้เขา
อ่า อ่า
ได้ คนละบ่หลาย
ครับ
คือมันบ่ มัน
อืมต้อง
มันบ่
เขาก็ต้องมาแบ่งอีกเนาะ
มาแบ่งแยกให้ได้หมดทุกคน
ครับ แต่ผมมองว่านี่เฮาเฮ็ดแบบนี้ได้กำไรแน่นอนม่วนพร้อมดีกว่าอยู่บ้านซื่อๆเนาะครับเนาะ
แม่น
แม่น ดีกว่าเฮ็ดนาอย่างเดียว
อยู่บ้าน แม่นอยู่หน้าก็จักสิแล้งจักสิได้บ่ได้
เป็นบางปีเนาะ
ตัวนี้ อืมเป็นบางปี
ครับ
ตัวนี้มันมาขึ้นมาปรับขายมันแต่ได้อย่างเดียวเลยนี่
แม่นแล้ว ว่าแต่มาขึ้นมานี่คือ แม่ค้ามีอยู่แล้ว
แม่ค้ามีอยู่แล้วรองรับอยู่แล้ว
รองรับไปแล้ว อืม
บัดนี้ แม่ค้าก็สิมีพวก หน่วยซื้อหน่วยงามนี่
เออ
ก็มีอีกผู้แม่ค้าหนึ่งก็มีถ้ารับ เฉพาะหน่วยงอ ไปส่งอีก
ครับแม่ โอ้แม่ค้ามีมีหลายระดับ
มีหลายระดับ
มีหมายถึงแม่ค้านี่รับหน่วยตรงอย่างเดียว
หน่วยตรง
เออ
แล้วก็มีหน่วยงอ
แล้วก็สิมี ราคาหน่วยงอมารับของเขาไปอีกทีนะโอ้ครับแม่ค้าก็มีการคัดเกรดที่กันครับพี่น้อง
หน่วยงออีก ก็คือว่าเขาให้ห้าสิบ
ห้าสิบ
ช่วงนี้
ครับ
ห้าโลน่ะห้าสิบบาท
ห้าโลห้าสิบบาทแต่หน่วยตรงนี่
ตรงร้อย
ร้อยหนึ่ง อืม หน่วยงอก็ไปขาย
ครึ่งหนึ่ง
ในตลาดเนาะ
เออ เป็นในงอ
แล้วแต่ที่นำไปใส่ครับตัวนี้
มันก็คือในงอในพวกแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวพวกร้านอะไรเขาจะเอาไปซอยเฮ็ด
อืม
พวกก๋วยเตี๋ยวมะระพวกอะไร
อืม คือคิดปลูกมะระครับคือบ่คิดปลูกบักแตงโมบักข้าวโพด
พอสิปลูกมะระตะกี้ปลูกพริกแล้วพวกนี้
เออ
มันเลยปลูกพริกนี่มันก็งามอยู่เก็บได้เท่าละสองตันสามตันอยู่แต่ว่า
อืม
หาคนเก็บยาก
แพงพร้อม
แพงพร้อม
ค่าเก็บ
ค่าเก็บกับโลละสิบบาท
ค่าเก็บโลละสิบบาท
โลสิบบาทเนาะบัดนี้เขาบ่มาเก็บให้อีกต่างหาก
<laughs> คนงานคนงานก็หายากขึ้นไปเรื่อยเนาะ
มาก็ หายากขึ้นไปอีกซื้อเราให้กินก็ยังบ่ถือใจอยู่ว่าปะ มันคือยากแท้บ่พริกนี่เลยโละเศร้าเฮ็ดพริก
เออ
ก็เลยหันมาเฮ็ดบักมะระ
อืม
บักมะระนี่อาศัยว่าเก็บก็เก็บในโฮม
เก็บในโฮมการดูแลง่ายกว่า
ดูแลมันก็ คือเวลาเก็บจังซี่เฮาก็เก็บในโฮมบ่เฮาเฮ็ดสองคนผัวเมียก็ได้
ครับ
คือบ่ต้องไปจ้างผู้ใด
บ่ต้องไปจ้างซึ่งคนไทยซุมื้อนี่
เออ
บ่อยากเฮ็ดงานแล้วเนาะ
บ่อยากเฮ็ดงานแล้ว
เออจ้างก็จักสิจ้างไส
จ้างก็สิจ้างใส่บัดนี้เฮาก็ เลยมาเฮ็ดแบบนี้คือว่าแม่ค้าสั่ง สิบถุงยี่สิบถุงสิเฮาก็เก็บเอาซะมื้อนี้ยี่สิบถุง
ครับ
มูลค่าสิเฮาก็เอามื้อนี้มื้อ สองพัน
ครับ
สองคนผัวเมีย
อืม
ใส่ถุงบ่พอเที่ยงเฮาก็แล้ว
ครับ
สิ ถึงว่าสิเอา
อืม
สามพัน มื้อนี้เก็บสามสิบถุง
ก็ได้
ก็ได้ก็แล้ว ให้มันเก็บไปหลายสิเอามื้อนี้ร้อยสิก็ หาหมูมาซอยมาจักคนหนึ่ง
เออ
หรือหยังสิมาใส่ซอยพอได้ให้ตามออเดอร์เขาบอกว่า
เราเฮ็ดผัวเมียเราก็ได้เนาะครับ
เฮ็ดผมเมียก็ได้
เฮ็ดผัวเมียก็ได้ แล้วเรากำหนดพร้อมได้ได้พร้อมว่าเราเก็บยี่สิบโลเราโทรเอาแม่ค้าเจ้านี้มาเลย <laughs>
เก็บปั๊บใส่ถุงเรียบร้อยโทรมาเอาเลย
เออ
ว่าอ้าวมาลาเจ้าแล้วเด้อมารับได้แล้วเขาก็ขี่รถมาเอา
โอ้ ครับ
ตามเวลาพอแม่ค้าสิมีออก ยามเช้าออกเที่ยงออกช่วงค่ำ
อืม
ตามเวลาเขาสิออกตลาด
อืม ครับ แต่ก็ต้องมีเทคนิคการตลาดแน่จักหน่อยนะครับพี่น้องเด้อแต่ว่าลุงเนี่ยเราบ่ต้องห่วงเราสามารถติดต่อแม่ค้าพ่อค้าได้ ในการค้าขายของเขาทุกอย่างแหละครับ
ต้องหาหา
มันต้องมีเทคนิคการตลาดแน่
ทีนี้การตลาด
ครับ
มันมีตลาดเขามีแต่ปลูกปลูกอย่างเดียวสิบัดนี้เขาสิหาไฟมาเอาก็บ่ได้เลย
เออครับ
เขาสิไปหาบเล่ขายเขาไปบ่หมดแต่มันหนัก
<laughs> มันหนัก
เออมันมันหน่อยๆมันหนัก
มันสิเหมือนสวนนะมันสิหนักครับ
ว่าสิหมดสวนตัวปลูกเป็นสองไร่สามไร่อาจจะสิหาไปขายหมด
ครับ
มันบ่ได้ เขาก็ต้องหาพ่อค้า
ครับ
มารับซื้อ
เดี๋ยวสิมาเยี่ยมคุณลุงใหม่อีกดอกรอบต่อไปครับ อันสุดท้ายเนี่ย ก็คือว่าเฮาเฮ็ดเนี่ยมันคุ้มเนาะผมว่า ลงลงรอบแรกสามหมื่น สามหมื่นก็คือรอบแรกซื่อๆปีต่อไปมันก็อาจจะบ่ถึงสามหมื่นเพราะว่าเฮาใส่ซื้อตัวไหนมาปลูกเนาะ
ซื้ออะไรมาปลูกเข้ากับข้าว
ว่า พันหนึ่งสองพัน
ข้าวปุ๋ยไปนี่
ครับปุ๋ยน้ำ
ข้าวปุ๋ยข้าว
โอ้ครับนี่มาสิพาเบิ่งอัน
อืม
วิธีการฆ่าแมงวันครับ
อืม นี่นี่คือกาว
ฆ่าแมงวันตัวนี้ครับเป็น
กาวจับดักแมงวันนี่
ครับ เป็นกาวดักแมงวันครับ
อ้าวเคยตกครับ
ดักแมงวันแบบวิธีธรรมชาติ โดยที่ว่าใส่ใส่กาวครับ
ธรรมชาติ
ใส่กาวดักแมงวันเอาโลด
กาวที่เขาจับแมงวันนั่นแหละ
อืม
อืม
เขาว่าต้องใส่ยาฆ่าแมลงฆ่าอหย่างนะครับพี่น้อง
อืม
นี่ครับ แมงวันมันก็สิติดอยู่ประมาณนี้
ติดติดติดจับ
อืม มันเป็นถุงบ่ครับตัวนี้
บัว
หรือเป็นกาว
กาวดักแมงวันที่ในบ้านนี่ยังเขาล่ะเขามาขาย
อ๋อเอามาห้อยไว้เลยเออยางยืดยืดแล้ว
เอาเอามาซื้อ
ครับ